การออกกำลังกายเป็นสิ่งเดียวที่ ช่วยเป็นอย่างมากในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบโรคหลอดเลือดสมองแตกและ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยด้วยการออกกำลังกายนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของว่าออกกำลังกายอย่างไรถึงจะเพียงพอต่อการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจต้องเท่ากับ 60-80% ของ 220 ลบด้วยอายุเช่นท่านอายุ 60 ปีนะฮะท่านจะทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นการออกกำลังกายนะแต่ถามว่ามันจะพอไหมก็คือเอาสูตรนี้ไปนะครับก็คือ 220 ลบด้วยอายุคูณด้วย 60-80% ถ้าท่านอายุ 60 นะครับ 60% ของ 220 ลบด้วยอายุคือ 96 ครั้งนะอัตราการเต้นหัวใจท่านต้องอย่างน้อยๆเนี่ย 96 ครั้งถึงจะเพียงพอนะครับและนะฮะสูงสุดนะครับควรจะอยู่ในนะครับ 80% ก็คือ 128 ครั้งต่อนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกกำลังกายของท่านเนี่ยในคนของอายุ 60 ปีนะครับก็คือ 96 ถึง 128 ครั้งต่อนาทีให้หัวใจเต้นอยู่ในช่วงนี้นะครับอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับต้อง stable ไปนะครับติดต่อกันเป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่รวมเวลา warm up และ cool down นะครับข้อที่3ต้องมีความถี่ วันเว้นวันหรือ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าท่านได้ทำ3ข้อนี้นะครับมีทั้งนะครับความเหนื่อยนะครับอันที่หนึ่งก็คือความเหนื่อยเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจแต่ถ้าเกิดว่าแล้วถ้าไม่มีที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจล่ะนะครับต้องใช้การพูดนะครับอย่างเช่น การพูดจะบอกความเหนื่อยได้ อย่างเช่นผมตอนนี้นะครับเริ่มพูด เร็วขึ้นและเริ่มไม่ค่อยเป็นคำเริ่มไม่รู้เรื่องอันนี้ แสดงว่านะยังไม่เหนื่อยเกินไปแต่ถ้าท่านพูดแบบรู้เรื่องเหมือนคนปกติ พูดยังไม่เร็วหายใจยังไม่หอบ อันนั้นยังไม่พอนะครับต้องเป็นแบบที่ผมกำลังเป็นอยู่ก็คือว่าพอพูดได้รู้เรื่องนะครับแล้วก็พูดเร็วขึ้นนะหายใจเร็วขึ้นนะอันนี้ก็คือความเหนื่อย นะครับก็คือข้อที่1ถ้าท่านไม่มีที่วัดอัตราการเต้นหัวใจนะสามารถประเมินได้จากการพูดนะครับอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ต้องติดต่อกันอย่างน้อย 30 ถึง 40 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับข้อที่3ก็คือความถี่ นะวันเว้นวันเป็นอย่างน้อยหรือ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับสุขภาพนะครับซื้อไม่ได้ด้วยเงินมีเวลาต้องทำเอง นะครับคนเรามักจะยอมเสียสละสุขภาพเสียสละเวลานะครับเพื่อหาเงินแต่สุดท้าย ถ้าสุขภาพท่านเสียถ้าท่านป่วยนะครับก็ท่านก็จะยอมเสียสละเงินมากมายเพื่อรักษาตัวท่านเพื่อเอาสุขภาพคืนกลับมาแต่สุดท้ายมักจะสายไปนะครับโรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่ป้องกันได้ โรคหลอดเลือดหัวใจเป็นโรคที่ป้องกันได้นะครับโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับที่คนไทยส่วนใหญ่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับอัตราการพิการ ของคนไทยอันดับหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่ป้องกันได้นะครับและ ป้องกันด้วยการออกกำลังกายนี่แหละครับนะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ปัจจัยเสี่ยงของท่านเช่นเบาหวานความดันไขมันเนี่ยมันลดลงนะครับ นะหลอดเลือดของท่านก็จะแข็งแรงและไม่ตีบง่ายและไม่แตกง่ายนะครับเพราะฉะนั้น สุขภาพซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอประชาผ่าตัดสมองโรงพยาบาลเชียงใหม่รามสวัสดีครับ